ได้มีเรื่องเล่าจากอัลหะดีษเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ ได้กล่าวถึงความยิ่งใหญ่ในพระเมตตาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเรื่องเล่านี้ อาจจะเป็นข้อคิดสำหรับผู้ที่ได้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาตลอดชีวิต และกำลังที่จะสิ้นหวังในพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จากท่านอบีซะอีดอัลคุดรีได้รายงานว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้เคยมีพระวจนะว่า ในยุคอดีตก่อนพวกท่านนั้น มีชายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งชายผู้นี้เป็นผู้ที่ได้รับขนานนามว่าเป็นฆาตกร99ศพ เขานั้นได้ฆ่าผู้คนมาแล้วถึง99คนด้วยกัน อยู่มาวันหนึ่ง หัวใจของชายผู้นี้ที่แข็งกระด้างดุจดังก้อนหิน ก็ได้ถูกกระเทาะออกด้วยการสำนึกผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชายผู้นี้จึงได้เกิดคำถามกับตัวเองว่า เราฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทำชั่วมาตลอดชีวิตขนาดนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังจะทรงอภัยโทษให้กับตัวของเราอีกหรือเปล่า ซึ่งผู้ที่จะให้คำตอบนี้ได้ดีที่สุดนั่นก็คือผู้รู้ ชายผู้นี้จึงได้เดินทางไปหาผู้รู้ท่านหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านของเขา เมื่อชายผู้นี้ได้พบกับผู้รู้ เขาจึงได้ถามผู้รู้ว่า โอ้ท่านครูเอ๋ย ตัวของฉัน ได้ทำชั่วมาตลอดชีวิตได้ฆ่าผู้คนมาแล้วถึง99คนด้วยกัน ถ้าหากว่าในวันนี้เนี่ยฉันเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ฉันสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลายังจะทรงอภัยโทษให้กับตัวของฉันอีกหรือเปล่า คำตอบที่ชายผู้นี้ได้รับจากผู้รู้ ช่างทิ่มแทง ช่างสร้างความเจ็บปวดทรมานใจเหลือเกิน ผู้รู้ท่านนี้ได้ตอบฆาตกรว่า ไม่มีทางหรอก ท่านได้ทำชั่วมาตลอดชีวิตได้ทำบาปใหญ่ถึงขั้นฆ่าผู้คนมาแล้วถึง99คน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีทางอภัยโทษให้กับคนชั่วอย่างท่านหรอก เมื่อชายผู้นี้ได้รับคำตอบจากผู้รู้ หัวใจของเขานั้นเกิดความโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ด้วยความโมโหเขาจึงได้ทำการฆ่าผู้รู้ท่านนี้ไปอีกศพหนึ่งกลายเป็นว่าเขานั้นได้ฆ่าผู้คนมาแล้วถึง100ศพด้วยกัน แต่หลังจากนั้นชายผู้นี้ก็ไม่ได้ล้มเลิกความตั้งใจที่จะเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไฟแห่งการอยากที่จะเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในจิตใจของเขาก็ยังคงลุกโชน ด้วยความไม่สิ้นหวังต่ออัลลอฮ์ ชายผู้นี้จึงได้เดินทางไปหาผู้รู้อีกท่านหนึ่งเพื่อที่จะถามคำถามเดียวกับที่ถามผู้รู้เมื่อสักครู่ว่า โอ้ท่านครูเอ๋ย ตัวของฉัน ได้ทำชั่วมาตลอดชีวิต ได้ฆ่าคนมาแล้วถึง100ศพด้วยกัน ถ้าหากว่าในวันนี้ ฉันเตาบะห์ตัว ฉันสำนึกผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังจะทรงอภัยโทษให้กับฉันอยู่อีกหรือเปล่า ผู้รู้ท่านนี้ตอบว่า แม้ว่าท่านจะทำชั่วมาตลอดชีวิต จะทำบาปใหญ่ถึงขั้นฆ่าผู้คนมาแล้วถึง100ศพก็ตาม แต่ถ้าหากว่าในวันนี้ ท่านเตาบะห์ตัว ท่านสำนึกผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาย่อมอภัยโทษให้กับบาปของพระองค์อยู่เสมอ แต่มีข้อแม้ว่าท่านนั้นจะต้องเดินทางอพยพไปสู่เมืองอีกเมืองหนึ่ง ซึ่งเมืองเมืองนั้น เรียกได้ว่าเป็นเมืองแห่งความดีเป็นเมืองที่มีแต่ผู้คนนั้นได้อามันอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อชายผู้นี้ได้รับคำตอบจากผู้รู้ เขาจึงได้ทำการเก็บสัมภาระเพื่อที่จะทำการเดินทางไปสู่เมืองแห่งความดีตามที่ผู้รู้ท่านเมื่อสักครู่นี้ได้แนะนำ แต่ในระหว่างเดินทาง สิ่งที่ชายผู้นี้ไม่ได้คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น อาญัลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มาถึงเขา ในระหว่างที่เขานั้นกำลังจะเดินทางไปสู่เมืองแห่งความดี หลังจากที่ชายผู้นี้ได้เสียชีวิตลง มาลาอิกะห์แห่งความเมตตาก็ได้ลงมาเพื่อที่จะรับดวงวิญญาณของชายผู้นี้ไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในขณะเดียวกัน มาลาอิกะห์แห่งการลงโทษก็ได้ลงมาเพื่อที่จะรับดวงวิญญาณของชายผู้นี้ไปรับโทษจากสิ่งที่เขานั้นได้กระทำไว้ในโลกดุนยา มาลาอิกะห์ทั้งสองท่านนี้จึงได้ถกเถียงกัน มาลาอิกะห์แห่งการลงโทษได้กล่าวว่า ในเมื่อขณะที่ชายผู้นี้ได้มีชีวิตอยู่เขาได้ทำชั่วมาตลอดชีวิตได้ฆ่าคนมาแล้วถึง100ศพด้วยกันเขานั้นจะต้องรับโทษจากสิ่งที่เขาได้กระทำไว้ในโลกดุนยา มาลาอิกะห์แห่งความเมตตา ก็ได้ตอบกลับว่า ชายผู้นี้เป็นคนชั่วมาตลอดชีวิตก็จริง แต่ในบั้นปลายของชีวิต เขาได้กลับเนื้อกลับตัว เขาได้เตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว หลังจากนั้นมาลาอิกะห์ทั้งสองท่านนี้ก็ได้ถกเถียงกันอย่างไม่มีข้อยุติ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบัญชาให้มาลาอิกะห์อีกท่านหนึ่งได้ลงมาเพื่อที่จะยุติการถกเถียงในครั้งนี้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีบัญชาว่า ให้ท่านนั้นได้วัดระยะทางจากจุดที่ชายผู้นี้ได้เสียชีวิตว่า เขานั้นอยู่ใกล้กับเมืองไหนมากกว่ากัน ถ้าหากว่าจุดที่ชายผู้นี้ได้เสียชีวิตลง อยู่ใกล้กับเมืองที่เขานั้นได้อพยพมา เขานั้นต้องได้รับโทษอย่างเจ็บปวดสาหัสจากสิ่งที่เขานั้นได้ทำไว้ในโลกดุนยา แต่ถ้าหากว่าจุดที่ชายผู้นี้ได้เสียชีวิตลง อยู่ใกล้กับเมืองที่เขานั้นกำลังจะอพยพไป นั่นก็คือเมืองแห่งความดี เขานั้นจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หลังจากที่มลาอิกะห์ท่านนี้ได้วัดระยะทางผลก็ปรากฏว่า จุดที่ชายผู้นี้ได้เสียชีวิตลง อยู่ใกล้กับเมืองที่เขานั้นกำลังจะอพยพไป นั่นก็คือเมืองแห่งความดี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบัญชาให้มลาอิกะห์แห่งความเมตตาได้นำดวงวิญญาณของชายผู้นี้ไปรับความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทั้งหลาย นี่เป็นพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แม้ว่าบ่าวของพระองค์จะทำชั่วมาตลอดชีวิต จะทำบาปใหญ่ถึงขั้นฆ่าผู้คนมาแล้วถึง100ศพก็ตาม แต่ถ้าหากว่าบ่าวของพระองค์กลับเนื้อกลับตัว เตาบะห์ตัวสำนึกผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ย่อมอภัยโทษให้กับบ่าวของพระองค์อยู่เสมอ ดังนั้นอยากจะฝากไว้เป็นข้อคิดกับท่านพี่น้องประการหนึ่งนะครับว่า เราเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ก็ย่อมอาจที่จะมีการผิดพลาดกันได้ สิ่งที่เราได้ผิดพลาดไปในอดีต สิ่งที่เรานั้นได้ฝ่าฝืนคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้เรานั้นได้เตาบะห์ตัว ได้สำนึกผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความไม่สิ้นหวังในพระเมตตาของพระองค์ และขอให้ท่านนั้นอย่าได้สิ้นหวังในพระเมตตาของอัลลอฮ์ ในซูเราะห์อัซซุมัรอายะห์ที่53อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญากับบ่าวของพระองค์ว่ากุลยาอิบาดียัลลซีนะอัศรฟูอะลาอันฟุซิฮิมลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซุนูบะญะมีอาอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด บรรดาปวงบ่าวของข้าเอ๋ยผู้ที่ได้ละเมิดสิทธิในตัวของพวกเขาเองนั่นก็คือผู้ที่ได้ทำชั่วทั้งหลาย ลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์ ท่านทั้งหลายอย่าได้สิ้นหวังในพระเมตตาของอัลลอฮ์ อินนัลลอฮะยัฆฟิรุซุนูบะญะมีอาอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นผู้ทรงอภัยต่อความผิดบาปทั้งหลายทั้งมวล แท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตายิ่งเสมอ بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.